สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนเด้อ มื้อนี้สาว nudmanee จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวเนาะ อ่า อยู่นครราชสีมาคือเก่าเด้อ มื้อนี้เนาะ สาว nudmanee ก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องออกมาแล้วเนาะ มื้อนี้เราก็ออกมาเที่ยว อ่า ทุ่งกังหันลมนั่นเองเนาะ ไฟฟ้าเนาะที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในประเทศไทยเลยเนาะ ถนนก็กว้างใหญ่แบบ อ่า สะดวกสบายในการเดินทางเนาะ อยู่ตำบลห้วยหงส์เด้อ อำเภอลานขุนทดนั่นเองเนาะ ที่เราเดินทางมาในมื้อนี้เนาะ ฟ้าก็จะจะสว่างแจ่มใสเนาะ อยู่นครราชสีมานั่นเองเด้อเนาะ มื้อนี้เราจะไปร้านกาแฟก่อนเนาะ เพราะว่าเบิ่งเขาเจ้ารีวิวหั้นน่ะ มีร้านกาแฟนำเนาะ แล้วก็ไปนั่งเบิ่งว่า อ่า เราจะไปอยู่จุดใดก่อนเนาะ มื้อนี้ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอดอัน อันนี้แล้วเด้อ ร้านกาแฟเนาะ นกฮูกนั่นเองเนาะ พ่อแม่พี่น้องที่เรามาในมื้อนี้เนาะ จะเห็นทุ่งกังหันลมเนาะ ไฟฟ้านั่นเองเนาะ เดี๋ยว nudmanee จะพาย่างเข้าไปทางร้านกาแฟของเพิ่นเด้อเนาะ วิวอยู่ตรงหน้าเรานี่ก็คือ อ่า วิวอยู่ทางร้านกาแฟของเพิ่นนั่นเองเด้อเนาะ ร้านกาแฟนกฮูกเนาะที่เรามาเนาะ บรรยากาศดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ทุ่งกังหันลมไฟฟ้าเนาะ อ่า อยู่ห้วยหงส์ ห้วยบง <laughs> มื้อที่เรามาก็จะได้บรรยากาศแบบนี้มาฝากเด้อเนาะ บรรยากาศดีขนาดเลย เพราะว่ามื้อนี้แดดสว่างแจ่มใสเลยเนาะ ถ้าว่าผู้ใดอยากมาแนะนำให้มาตอนเช้าเด้อ เพราะว่าตอนที่นุชมานี่ประมาณตอนเที่ยงเนาะ ร้อนขนาดเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ แนะนำให้มาตอนเช้าบ่ก็ตอนแลงเนาะ จะได้บ่ร้อนหลายซี้นะ บรรยากาศสิได้แบบสบายๆเนาะ อยู่ต่อหน้าเรานี้ก็คือ อ่า อยู่ทางร้านกาแฟเพิ่นจัดไว้ให้เราถ่ายรูปเนาะ นี่ก็คือทุ่งกังหันลมนั่นเองเนาะ ไฟฟ้าที่เพิ่นจัดไว้ให้เราเนาะ แล้วก็มีแกะน้อยเนาะ สีขาวแบบนี้เนาะ อ่า เอาไว้ให้เรามาถ่ายรูปแบบชิลๆจั่งซี้นะเนาะ เบิ่งสาวๆเพิ่นมากินกาแฟแล้วก็มาเบิ่งวิวคือเรานี่ล่ะ เปลี่ยนกันถ่ายรูปให้กันเนาะ เป็นตารักเนาะ อ่า อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศมื้อที่เรามาเด้อเนาะ วิวดีเด้อทุกคนเนาะ ถ้าว่ามาตอนเช้าคือสิเข้าไปทางในก็ได้แหละ แต่ว่าตอนนี้ โอ้ย เข้าไปบ่ได้เลยเนาะ อยู่ได้แต่ทางนอกเนาะ เพราะว่าร้อนขนาดเลยเนาะ พอเรามาใกล้ๆนี่สิร้อนแรงเนาะ นี่สบายดีเบิดทุกคนเด้อมื้อนี้มาพบกับสาวนุชมื้อนี้อีกแล้วเด้ออ่าสาวลาวเหนือเนาะมื้อนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอดอ่านี่เนาะมีไผฮู้แน่ว่าอยู่ไสอันนี้ก็คืออ่าทุ่งกังหันลมนั่นเองเนาะทุกคนบ้านสาวนุชเอิ้นว่ามักปิ่นเนาะอ่ามักปิ่นไฟฟ้าอีหยังนี่แหละ ประเทศไทยเพิ่นว่ากังหันลมเนาะไฟฟ้านั่นเองเป็นอ่า อิหยังเกาะเสาที่ว่าผลิตไฟฟ้าอิหยังสักอย่างนี่ล่ะเนาะแล้วก็เบิ่งความสวยงามดู งามงามเนาะแดดแรงแรงแต่ว่างามงามทุกคนมื้อนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอดแล้วเด้อนี่ทุ่งกังหันลมกังหันลมนั่นเองเนาะทุกคนก็คือแบบภาพบรรยากาศสวยๆงามๆแบบนี้นุชมื้อนี้ก็พาทุกคนมาเบิ่งเนาะมาชมความสวยงามเนาะนี่ก็คือบรรยากาศทางลานนอกเด้อทุกคนนี่สวยงามขนาดเลย อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆเด้อนี่ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าเนาะจะมีอ่า อันนี้อยู่มองไทยรูปให้อ่าสวยๆงามๆอยู่เนาะหน้าทางเข้าจะมีนกฮูกนำเด้อทุกคนมาถ่ายรูปเซลฟี่ก็ได้เนาะนี่ก็คือบรรยากาศสวยๆงามๆแบบนี้เด้อถ้าว่าผู้ใดอ่าบ่ได้เดินทางมาด้วยตัวเองก็มาเบิ่งกับสาวนุชก็ได้เนาะนี่สาวนุชพาทุกคนมาเบิ่งสิ่งสวยๆงามๆแบบนี้บรรยากาศดีๆเนาะแล้วก็ลมเย็นๆแต่ก็แดดก็ร้อนอยู่เด้อแต่ก็สู้อยู่เนาะอันนี้ เดี๋ยวนุชมื้อนี้จะให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆเด้อว่าเป็นแนวใดสวยงามขนาดใดเดี๋ยวไปชมกันเลย เดี๋ยวนุชจะพาไปเบิ่งทุกมุมเลยเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเด้อทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ยืนอยู่ทางหน้าแล้วเนาะมองจุดเช็คอินเนาะอีหยังต่างๆของร้านกาแฟเพิ่นจัดขึ้นไว้ให้เรามาถ่ายรูปเช็คอินอยู่หม้องนี้เด้อทุกคนเนาะแล้วก็มาเบิ่งวิวงามๆเนาะเป็นแบบธรรมชาติเนาะเพราะว่าล้อมล้อมรอบแบบภูเขาเลยอะเนาะแบบอ้อมภูเขาเลยอะมีทุ่งกังหันลมเนาะที่เพิ่นเฮ็ดไว้เนาะเป็นทุ่งกังหันลมที่เพิ่นผลิตไฟฟ้าได้เนาะแล้วก็ใหญ่ที่สุดอยู่ในประเทศไทยเลยเด้อเนาะมื้อนี้เราก็ได้มาฮอดแล้วเนาะและแล้วก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนำเด้อเนาะถ้าว่าผู้ใดยังบ่เคยได้มาก็มาเบิ่งนำกันเด้อเผื่อว่าอยากมาเล่นมาเที่ยวจั่งซี้เนาะเผื่อว่ามีโอกาสได้มาทางนี้ก็อย่าลืมแวะเด้อมาอ่าเบิ่งบรรยากาศเนาะเพราะว่าอยู่ทางร้านเพิ่นนี่ก็จะมีกาแฟให้กินเนาะแล้วก็อ่าเพิ่นขายอาหารแหน่ขายกาแฟแหน่จั่งซี้นะเนาะถ้าว่าอยากมาเล่นจั่งซี้ก็สามารถมาได้เด้อเนาะมานั่งกินแบบชิลๆแล้วก็ลงไปถ่ายรูปเช็กอินจั่งซี้นะเนาะต่างมาเที่ยวมาเบิ่งบรรยากาศแบบแปลกๆบรรยากาศใหม่ๆเนาะเพราะว่าอยู่อ่าอยู่ทางประเทศลาวเรายังบ่ทันมีแบบใหญ่ปานนี้เนาะมื้อนี้เราก็ได้มีโอกาสได้มาเบิ่งเห็นอยู่ประเทศไทยนั่นเองเนาะทุกคนเนาะอ่า อยู่นครราชสีมาเด้อที่เฮามาอยู่ตอนนี้เนาะ อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศอยู่ทางร้านกาแฟของเพิ่นเนาะ แต่ว่าเฮาก็ได้เบิ่งวิวงามๆพร้อมเนาะ แล้วก็บรรยากาศดีๆแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ ถ้าว่าผู้ใดยังบ่เคยได้มาก็ลองมาเบิ่งเด้อ รับรองว่าบ่เสียใจแน่นอนเนาะ เพราะว่างามเนาะ แล้วก็บรรยากาศดีอะทุกคน โคตรดีเลยเนาะ ต้องลองมาลองเบิ่งเด้อเนาะ วิวดีเนาะทุกคน เป็นแบบธรรมชาติเลย เดี๋ยวนุชมณีจะให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆเด้อเนาะ ว่างามส่ำใดเนาะ แอบไปถ่ายรูปกันเด้อ นี่เนาะ ตอนนี้สาวนุชมณีก็ได้ย่างเข้ามาใกล้ๆเนาะ ก็เห็นแบบใหญ่เลยได้ทุกคน ยาวๆเนาะ นี่พอเราถ่ายซูมเข้าไปก็จะเห็นแบบอ้อมๆภูเขาเลยอะเนาะ ก็จะเป็นแบบธรรมชาติแล้วก็สวยงามอีกแบบเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งหาอยู่ไสได้ยากแล้วเนาะ บรรยากาศดีขนาดเลยทุกคน แต่เสียทีที่เฮามาแบบ อ่า ช่วงตอนเที่ยงเนาะ ก็เลยร้อนแรงเนาะ มื้อนี้แต่ก็ได้ภาพบรรยากาศดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องแล้วเด้อเนาะ เบิ่งบรรยากาศดูดีขนาดเลยทุกคนเนาะ ถ้าบ่เชื่อก็ต้องลองมาเบิ่งเด้อ งามเนาะ ต้องเลือกมามื้อที่มีแดดจัดๆหั้นนะทุกคนเนาะ จะสวย เวลาเราถ่ายรูปจะงามเนาะ
ดีนะมันเฮ็ดสูงนั่ง <laughs> ฮ้อนแรง
พอเรามายืนอยู่ใกล้ๆนี่เนาะ อ่า เสาทุ่งกังหันลมนี่ก็จะมีใบพัดอยู่สามใบเด้อ แล้วก็เป็น อ่า ลำต้นของเสาก็จะใหญ่ขนาดเลยเนาะ แล้วก็สูงเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่า พอเรามายืนอยู่ใกล้ๆก็ได้สัมผัสกับบรรยากาศที่แบบสวยงามอะเนาะทุกคนเนาะ บ่เคยเห็นแบบใหญ่ขนาดนี้ มื้อนี้ก็ได้มาเบิ่งเห็นแล้วเด้อเนาะ บรรยากาศ อ่า อยู่นี่เนาะ อยู่นครราชสีมานั่นเองเนาะ ที่เพิ่นผลิตไฟฟ้าเนาะ สังเกตตอนที่เฮาขี่รถมาอยู่สองฟากทางจะเต็มแต่เสาไฟเลยเด้อ เสาไฟฟ้าเต็มเลยเนาะ อยู่สองข้างทางเลยเนาะ เต็มไปหมดเลยสายไฟที่เพิ่น อ่า อันนี้เนาะ ผลิตไฟฟ้าจั่งซี้นะเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ทางย่างเข้าไปทางในเด้อ ถ้าว่าบ่ร้อนหลาย มื้อนี้เราก็จะย่างเข้าไปทางในเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ทางใน เบิ่งลำเสาลำต้นจะใหญ่ปานใดเนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศมื้อที่เรามาเนาะ อ่า คนบ่หลายปานใดเนาะ ก็สะดวกสบายในการ อ่า มาเที่ยวเนาะ มื้อนี้เนาะทุกคนเนาะ เสียทีแต่ร้อนจัด อันนี้ก็คือวิวอยู่ทางร้านกาแฟเด้อ เดี๋ยวนุชมื้อนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งทางบริษัทของเขาเจ้าเนาะ แล้วก็ไปเบิ่งลำต้นลำเสาของเพิ่นเด้อเนาะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอดแล้ว อันนี้ก็คือบริเวณทางเข้าบริษัทของเพิ่นนั่นเองเนาะ บริษัทอันที่เพิ่นอ่าผลิตไฟฟ้าหั้นน่ะเนาะ เป็นทุ่งกังหันลมที่ว่าเพิ่นผลิตไฟฟ้า แล้วก็เป็นอ่าใบพัดที่ยาวที่สุดเนาะ อ่า แล้วก็เบิ่งลำต้นของใบพัดก็ใหญ่ขนาดเลยเนาะ พอเรามายืนใกล้ๆนี้ได้นิดเดียวเองเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้เราก็ได้มาถ่ายภาพบรรยากาศทางเข้าให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเด้อว่าอ่าบรรยากาศมื้อนี้เนาะอยู่ทางบริษัทเพิ่นก็สวยงามขนาดเลย แต่ว่าเราก็ต้องได้ขออนุญาตถ่ายเนาะ เพราะว่าหม้องนี้เป็นบริษัทแบบอ่าอันนี้เนาะของเขาเจ้าเนาะ เราเข้าไปบ่ได้เนาะ เราก็เลยถ่ายอยู่ทางภายนอกจั่งซี้นะเนาะ อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศที่เราเก็บมาฝากพ่อแม่พี่น้องในมื้อนี้เด้อเนาะ บรรยากาศดีขนาดเลยทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือแบบที่สูงที่สุดเลยอะ แล้วก็ใหญ่ที่สุดอยู่ในประเทศไทยเลยเนาะ ก็คืออยู่หม้องนี้แหละเนาะ ถ้าว่าผู้ใดยังบ่เคยได้มาต้องมาลองเด้อ บรรยากาศดีขนาดเลยเนาะ มารับรองว่าอ่าว้าวเลยอะทุกคนเนาะ เพราะว่าใหญ่แล้วก็บรรยากาศดีแรงเนาะ ท้องฟ้าดีขนาดเลยเนาะ ใบพัดสามใบก็ยาวขนาดเนาะ มื้อนี้ที่เรามาเนาะ ก็ฝากติดตามนุชมื้อนี้เด้อ แล้วก็ขอขอบใจทุกคนหลายๆเนาะที่ติดตามนุชมื้อนี้เนาะ แล้วก็มื้อนี้เราก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอ่าความสวยงามของกังหันลมนั่นเอง ไฟฟ้าเนาะที่เพิ่นอ่าผลิตไฟฟ้าอยู่ทางอ่าจังหวัดนครราชสีมาเนาะ สำหรับมื้อนี้เราก็ก็ต้องอ่าได้กลับแล้วเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เราก็ต้องเดินทางต่อแล้วเด้อ ไปกลับไปอุดรเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือทางผ่าน บ่แม่นทางผ่านเราตั้งใจมาเนาะ เพราะว่าเห็นเขาเจ้ารีวิวหั้นนะสวยงามหลาย มื้อนี้ก็เลยตั้งใจพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งด้วยตัวเองเนาะ
นี่เด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้นุชมณีก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้เด้อมื้อนี้เราก็ได้พาทุกคนมาเบิ่งความสวยงามของกังหันลมไฟฟ้านั่นเองเนาะสวยงามขนาดเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจสบายดีว่าทุกคนเลยเด้อนี่เบิ่งความสวยงามดูงามงามเนาะงามอีหลีเนาะอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศเนาะอยู่ทางนอกนั่นเอง สวยงามบ่สวยงามอีหลีเนาะขอขอบใจสบายดีบ๊ายบายว่าทุกคนเลยเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะฮ้อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อ